ที่ประปาคือเทศบาลป่ะ เทศบาลที่ประปาคือเทศบาลป่ะ
รูปเหรอครับ รูปส่งมาแล้ว
โอเคครับ ไอแอลมันอยู่แถวนี้ไม่ได้อยู่ไกล รถถังฝั่งทน
อ๋อเหรอ อ๋อ
เมื่อวานแกก็ไปหาแอล แอลก็ถามอยู่
แล้วอย่างที่ค่ายมวยน้ำเลี้ยงมันไม่เหมือนกันคำว่าน้ำเลี้ยงไม่เหมือนกันก็คือที่บอก เจริญพรบางจากน้อยพวกนั้นพวกเราทั้งหมด เนี่ยพวกนี้เทนึงจะเหลือไหมล่ะต้องซุ่ม พูดไม่เอา
ลองได้เลยครับ สวยครับ
บอกตรงๆนะครับมันมาจากในนิมิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน ซึ่งท่านจะสอนให้คนเนี่ย ประพฤติ ปฏิบัติแต่ความดีงามในการดำเนินชีวิต
พลาดก้าวเดินทางผิดมา นับครั้งไม่ถ้วน ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราทุกคน และก็ขอ น้องๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา และอยากจะสร้างความดีขอช่วยเชิญร่วมงาน ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ในการจัดสร้างพระองคุลิมานเถระนั้น บอกตรงๆนะครับมันมาจากในนิมิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน ซึ่ง ท่านจะสอนให้คนเนี่ย ประพฤติ ปฏิบัติแต่ความดีงามในการดำเนินชีวิต ในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพดำเนินชีวิตนั้น ให้ลดละเลิกสิ่งไม่ดีทั้งปวง โดยการที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านมานิมิตบอกว่าควรจะสร้าง ไว้เป็นอนุสรณ์ให้คนนั้น ลดละเลิก สิ่งไม่ดีทั้งปวงในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะประกอบสมาชีพว่าเพราะว่าทุกคนนั้น ต้องเกิด แก่เจ็บ แล้วก็ตาย ก็ถึงได้เกิดเป็นองคุลิมานใครทำสิ่งไม่ดีอะไรไว้ มาอธิษฐานตั้งสัจจะปฏิญาณตนกับพระองคุลิมานเถระ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะกลับไปดำเนินชีวิตด้วยความดีนั่นเองนะครับและโดยเฉพาะ ในการสร้างพระองคุลิมานนี้ จะทำพิธีเททองหล่อ ในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:39 น.
ฮะ กี้ไม่ถึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แน่ไม่แน่เขายังไม่ได้ลองตรงนี้
เดินแต่องคุลิมาน วิ่ง แทบจะหมดใจ ตามไม่ทัน จนพุทธเจ้าหยุด ปั้นกันมา หลวงพี่บวชสามจากแค่โง่เฮงดูหน้าตา รู้ทันทีว่าเอ้ย มันเปลี่ยนปรับและท่านทั้งหลายก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กับการ ประวัติขององคุลิมานอย่างดี องคุลิมานวิ่งเท่าไหร่วิ่งแต่พุทธเจ้า
ท่านในยุคนี้แล้วกันครับเพราะว่า
ฮะ ใช่ฮะ
ยุคที่แล้วอาจจะเป็นท่านในเรื่องราวที่หลวงพี่น้ำฝนได้ถ่ายทอดออกไปยุคนี้ก็ขอเป็นพวกผมเป็นตัวแทนของพวกเด็กและเยาวชนรุ่นหลังที่
ใช่ อ่า
แรงบันดาลใจ inspire มาจากองคุลิมาเนี่ยครับเพราะว่าได้ไอเดียมาจากหลวงพี่หลวงพี่ให้โจทย์มาว่าโจรกลับใจทีนี้ก็เลยกลับไปตีโจทย์
อ่า
ว่าองคุลิมานคือเคยทำอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
สุดท้ายแล้วก็ได้ออกมาเป็นเพลงก็ถือว่าเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งที่อยากให้เยาวชนได้ลองไปฟังอาจจะฟังแล้วเผื่อจะคิดอะไรขึ้นมาได้อาจจะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ ให้เป็นแนวทางแล้วกัน
ฮะ
หลายๆคนอาจจะรู้จักผมในนามแอลโอรสใช่ไหมครับในนามในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอะไรหลายๆอย่างทุกคนจะรู้จักดีแต่คือว่าออกมารอบนี้ทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วว่าผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้จากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะว่า คำสอนของหลวงพี่น้ำฝนด้วยแล้วก็ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่สอนให้ผมรู้จักปรับตัวแล้วก็ เปลี่ยนตัวเองในวันนี้ครับงานเกี่ยวกับเรื่องสร้างองคุลิมานผมรู้สึกแบบว่า ผมรู้สึกแบบว้าวเลยว้าวเลยแล้วก็ตบปากรับคำเลยว่า ถ้าหลวงพี่สร้างองคุลีมาเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนแรกเลยที่มา แล้วผมก็มาจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าองคุลีมาเนี่ยเหมือนเป็นต้นแบบเลยเหมือนเป็นต้นแบบตรงที่ว่า ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนเนี่ยองคุลีมานเขาเคยทำผิดพลาดฆ่าคนทำอะไรหลายๆอย่างตามประวัติที่ทุกๆคนเคยรู้มา แล้วก็องคุลีมาเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้เพราะอะไร เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนแล้วก็ให้เปลี่ยนองคุลีมานจากร้ายกลายเป็นดีได้เพราะฉะนั้นเปรียบกับพวกผมในยุคนี้พวกผมเนี่ยทำอะไรเลวร้ายมาตลอดทุกๆอย่างพวกผมก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันคนเราไม่มีใครเลวแล้วก็เลวจนถอยหลังลดลงไปคนเราสามารถเลวแล้วก็สามารถดีได้
ตอนที่ผมอยู่ข้างในนะ ผมคิดอยู่เสมอนะ ว่าออกมาเนี่ย ผมไม่เอาแล้ว สำหรับรอบแรกๆนะแต่ผมออกมาเนี่ยผมก็ยังหลงระเริงอยู่ว่าคุกผมอยู่ได้ กี่รอบผมก็อยู่ได้ แต่เราอยู่ไปเพื่ออะไร คุกอะ อยู่ได้กันทุกคน ไม่มีใครอยู่ไม่ได้ แต่ถามหน่อย ผมถามตัวเองอยู่ทุกวันว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร หลังจากทุกคนเนี่ย เขาเดินก้าว ผ่านไปทุกอย่างหมดแล้ว คนที่เคยเดินตามหลังผม เดินก้าวผ่านผมไป100 กว่าก้าวแล้วแต่ตัวผมอะยังต้องก้าวอยู่ที่เดิม ผมถามตัวเองทุกครั้ง ว่า ผมจะพอได้หรือยัง และถึงวันนี้วันที่ผมปล่อยออกมาเนี่ย ผมบอกตัวเองเสมอว่าผมพอแล้ว ผมอยากมีครอบครัว อยากอยู่กับคนที่เรารักเสมอไป อยากอยู่กับคนที่เรารักตลอดไป ซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้ ทำฝันของผมตรงนั้นแล้ว ผม ได้กลับมาอยู่กับคนที่ผมรัก แต่ทุกวันนี้ผมคิดเสมอว่าเรายอมเหนื่อยข้างนอก ดีกว่าไปสบายข้างใน ผมยอมตรงนี้มากกว่า และทุกคนเพื่อนๆผมทุกคน เขาก็คิดแบบนั้นสำหรับคนที่คิดได้นะ
ผลกระทบไม่ใช่ใครสุดท้ายก็ตัวเธอเอง ปลูกสิ่งใดในหัวใจทำอะไรลงไปในวันนี้รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีและอย่าเผลอทำผิดซ้ำๆรู้ตัวเองนั่นแหละสำคัญ มีสติเข้าไว้ พอเธอสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้กลับตัวกลับใจ เปลี่ยนตัวเองเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดี ปลูกสิ่งใดในหัวใจทำอะไรลงไปในวันนี้รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีผลกระทบในวันถัดไป อย่าทำร้ายสร้างเวรกรรมด้วยการทำร้ายใครไฟนรกจะเผาหัวใจของเธอให้มอดไหม้กลายเป็นเถ้าผงธุลีอย่าสับสนชีวิตคนมันก็เป็นแบบนี้มีวันร้ายเดี๋ยวมันก็ดีกลับใจอย่าคิด